สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบทเรียนออนไลน์รายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ พว ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นทักษะการคิดของนักวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้ในการศึกษาค้นคว้า สืบเสาะหาความรู้และแก้ปัญหาต่างๆ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นพื้นฐานมี แปด ทักษะดังนี้ หนึ่ง ทักษะการสังเกต เป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือใช้หลายอย่างรวมกัน ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น และผิวกาย เพื่อค้นหาและบอกรายละเอียดของสิ่งต่างๆที่สังเกตได้ โดยที่ไม่ใส่ความคิดเห็นของผู้สังเกตลงไป สอง ทักษะการจำแนกประเภท เป็นการแบ่งพวก การจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ หรือการเรียงลำดับวัตถุหรือเหตุการณ์ต่างๆ ออกเป็นหมวดหมู่ โดยใช้ความเหมือนกันหรือความแตกต่างกัน มาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกวัตถุ เหตุการณ์ หรือสิ่งต่างๆออกจากกัน สาม ทักษะการวัด เป็นการเลือกและการใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อหาค่าของสิ่งต่างๆออกมาเป็นตัวเลขได้ถูกต้องและเหมาะสม กับสิ่งที่ต้องการวัดรวมทั้งบอกหรือระบุหน่วยของตัวเลข ที่ได้มาจากการวัดอย่างถูกต้อง สี่ ทักษะการใช้จำนวน เป็นการใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนและการคำนวณ โดยการนับจำนวนหรือคิดคำนวณเพื่อบรรยายหรือระบุ รายละเอียดเชิงปริมาตรของสิ่งที่สังเกตได้หรือทดลองได้ ห้า ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล เป็นการใช้ความคิดเห็นจากความรู้หรือประสบการณ์เดิม เพื่ออธิบายข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยข้อมูล หรือสารสนเทศที่เคยเก็บรวบรวมไว้ในอดีต หก ทักษะการจัดกระทำหรือสื่อความหมายข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมได้จากวิธีการต่างๆ มาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมายหรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น รวมทั้งนำข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบต่างๆ เช่น แผนภาพ แผนภูมิ ตารางกราฟ การเขียนบรรยาย สมการ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้น เจ็ด ทักษะการหาความสัมพันธ์ space กับเวลาแบ่งได้สองแบบคือ การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุต่างๆครอบครองอยู่ การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลา เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุครอบครองเมื่อเวลาผ่านไป แปด ทักษะการพยากรณ์ เป็นการคาดคะเนผลลัพธ์ของปรากฏการณ์สถานการณ์การสังเกตหรือการทดลองไว้ล่วงหน้า โดยอาศัยข้อมูลหรือประสบการณ์ของเรื่องนั้นที่เกิดซ้ำๆเป็นแบบรูปแบบมาช่วยในการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้น โครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นกระบวนการทำงานเพื่อศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ มีลำดับขั้นมีองค์ประกอบ ปัจจัยแนวทางในการวิเคราะห์ ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งสามารถแบ่งเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เป็นการศึกษาตามสมมติฐานที่ได้ตั้งเอาไว้ เพื่อทดสอบว่าเราเป็นไปตามคาดหรือไม่ และเหตุผลที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นคืออะไร สอง โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสำรวจ เป็นการศึกษาด้วยวิธีรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง แต่จะต้องมีการกำหนดขอบเขตของการสำรวจนั้น ระบุเป้าหมายของการสำรวจให้ชัดเจน เพื่อให้ได้ผลสรุปที่ตรงประเด็นแล้วก็ไม่เสียเวลามากเกินไป สาม โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เป็นการคิดค้นสิ่งใหม่โดยใช้หลักการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ สิ่งประดิษฐ์ที่ว่านี้จะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นของเล่น ของใช้ หรือเครื่องมือที่ใช้พิสูจน์บางทฤษฎีใช้เชิงวิทยาศาสตร์ก็ได้ สี่ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททฤษฎี เป็นการนำเอาทฤษฎีวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่เดิม มานำเสนอภายใต้แนวความคิดใหม่ๆ พร้อมกับการสนับสนุนแนวคิดนั้นด้วยหลักฐานที่เชื่อถือได้ ต่อไปนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดู อ่า หนึ่ง โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองนะคะ จากภาพนักศึกษาจะเห็นว่า อ่า ประเภททดลองนะคะ ก็เราใช้อุปกรณ์ในการทดลองเพื่อว่าให้เกิดการสังเกตนะคะ หรือจะใช้วิธีการเล่น อ่า ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ตามภาพนะคะ อ่า ตัวอย่างที่สองเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสำรวจนะคะ จากในภาพก็เป็นการสำรวจการใช้อินเทอร์เน็ตของคนแต่ละเจนนะคะ แล้วก็เจ็ดอันดับแอปพลิเคชันที่คนรุ่นใหม่ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดอะไรอย่างนี้เป็นการสำรวจนะคะ ตัวอย่างที่สามเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์นะคะ ก็เป็นสิ่งของที่ใช้ภายในครัวเรือน อ่า ใช้ในใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดังตัวอย่างนำภาพนะคะ ตัวอย่างที่สี่เป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททฤษฎี อ่า ตัวอย่างประเภททฤษฎีนั้นก็คือว่าทฤษฎีที่มีอยู่เดิมแล้วนะคะ เรานำมาแบบว่า เออ เพื่อให้มันชัดเจนขึ้นว่า รองรับกับว่าทฤษฎีทฤษฎีเดิมนี่เป็นการทดลองที่ถูกต้องนะคะ อ่า สำหรับ ใบงานรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ อ่า ข้อหนึ่ง ให้นักศึกษานะคะ อธิบายทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีแปดทักษะเนี่ย อย่างที่ครูได้ อธิบายไปแล้วเนี่ย มีทักษะอะไรบ้าง จงอธิบายมานะคะ ข้อสอง ให้ยกตัวอย่างประเภทโครงงานวิทย์มาหนึ่งประเภท เลือกมาหนึ่งประเภทนะคะ พร้อมกับอธิบายว่า ประเภทนั้นมีความหมายยังไง วิธีการทำยังไง ทดลองยังไงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จบ การ บทเรียนออนไลน์วิชาโครงงานวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ก็ให้นักศึกษาก็ทบทวนบทเรียนรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้วยการค้นคว้าเพิ่มเติมจากสื่อต่างๆด้วยนะคะ จากอินเทอร์เน็ตจาก YouTube อะไรก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ